สวัสดีครับนายแว่น Channel ตอนนี้ก็จะเห็นว่าชาวบ้านจำนวนมากก็มาปักหลักรอหลวงตาบุญชื่นอยู่กันที่บ้านเลขที่หนึ่งตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เพื่อรอหลวงตาเดินธุดงค์มาเพื่อกราบสักการะหลวงตาในวันนี้นะครับ หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นได้ออกเดินธุดงค์จาก วัดโพนชัยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย หรือพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนั่นเอง ซึ่งชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ต่างก็ขับรถมารอหลวงตากันล่วงหน้านะครับที่บ้านเลขที่หนึ่งซึ่งหลวงตาจะเข้าพักในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้พักเท้าแล้วก็หลวงตาได้พัก ร่างกายและก็ตรวจสุขภาพด้วยเช่นกัน กับบรรยากาศในวันนี้นะครับ ฝนฟ้าครึ้มมามีเมฆเป็นส่วนใหญ่นะครับ แดดไม่ออกก็อากาศเย็นสบายนะครับ บรรยากาศสองข้างทาง ก็ เต็มไปด้วยต้นไม้นับเขียวชอุ่มสดชื่นมาก ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับ กับการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นในวันนี้ ซึ่งตอนนี้หลวงตาบุญชื่นก็กำลังเดินธุดงค์อยู่นะครับ ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ก็จะเข้าบ้านห้วยตาด ก็จะพักที่บ้านเลขที่หนึ่งของนางสุบิน เป็นชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่บริเวณถนนทางผ่านของหลวงตาบุญชื่นพอดี ถือว่าเป็นบ้านเลขที่หนึ่งนะครับของตำบลอำเภอด่านซ้ายนะครับ บ้านห้วยตาด ที่หลวงตาจะเข้าพักจำวัดในวันนี้นะครับ เอ้ยขอโทษเข้าพักในช่วงเช้าของวันนี้ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นก็ธุดงค์มาถึงแล้วนะครับ บริเวณบ้านห้วยตาดก็จะเข้าพักในช่วงเช้า บ้านเลขที่หนึ่งนะครับ บ้านหลังแรกของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่หลวงตาได้พักเข้าพักในช่วงเช้าของวันนี้ กับภาพสาธุชนญาติโยมที่ต่างรู้ข่าวก็มารอกราบหลวงตาบุญชื่นนะครับ เป็นชาวบ้านของอำเภอด่านซ้าย ที่มารอกราบหลวงตาบุญชื่นที่บ้านเลขที่หนึ่งบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีต้นจามจุรีต้นใหญ่อยู่นะครับ เห็นว่าร่มรื่นมาก เหมาะกับที่หลวงตาจะเข้าพักในช่วงเช้า กับพลังศรัทธาของสาธุชนญาติโยมที่มีต่อหลวงตาบุญชื่นต่างก็มารอกราบสักการะแล้วก็ถวายน้ำกับหลวงตากันเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นภาพที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งกับความศรัทธาของสาธุชนที่มีต่อหลวงตาและก็พระพุทธศาสนาของคนไทย กับภาพที่เห็นกันเป็นประจำเมื่อหลวงตาพบเห็นเด็กคนแก่คนท้องหรือคนชรานะครับก็จะมอบน้ำหรือนมให้ไป ดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพกัน ตลอดเส้นทางที่เดินธุดงค์นะครับก็เป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งกับความเมตตาของหลวงตาบุญชื่น หลวงตาก็จะเข้าพักในช่วงเช้าเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็จะออกเดินธุดงค์ต่อตามเส้นทาง คาดว่านะครับจะตัดเข้าอำเภอภูเรือเข้าวังสะพุงเข้าอำเภอเอราวัณนะครับแล้วก็ตัดเข้าไปจังหวัดหนองบัวลำพู อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับทั้งนี้ก็ต้องรอหลวงตาบุญชื่นในการเดินธุดงค์นะครับว่า จะเดินธุดงค์ไปทางเส้นทางไหนต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าส่วนวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ